ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไม dinosaur ที่เคยครองโลกกลับหายไปได้ในชั่วพริบตา อะไรที่สามารถทำให้สัตว์ยักษ์เหล่านี้สูญพันธุ์ได้อย่างทันที หกสิบหก ล้านปีก่อน ที่โลกของพวกมันต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล วันนี้ค่ะ เราจะมาไขปริศนาที่ยังค้างคาอยู่ และตามหาคำตอบจากร่องรอยสุดท้ายของ dinosaur กัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ย้อนกลับไปกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน โลกของเราถูกครอบครองโดยสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลย นั่นก็คือ dinosaur พวกมันมีวิวัฒนาการขึ้นมาในช่วงไทรแอสซิก และขยายอำนาจเรื่อยมาจนถึงยุคจูราสสิก และครีเทเชียส ตลอดเวลากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปี dinosaur พัฒนาเป็นสายพันธุ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่สิ่งมีชีวิตตัวเล็กขนาดนก ไปจนถึงยักษ์ใหญ่อย่างอาร์เจนติโนซอรัสที่มีน้ำหนักเท่ากับเครื่องบินโดยสารเลย dinosaur ไม่เพียงแต่มีขนาดใหญ่และหลากหลายเท่านั้นนะคะ แต่พวกมันยังมีการปรับตัวที่น่าทึ่ง บางสายพันธุ์สามารถวิ่งเร็วอย่างเหลือเชื่อ บางชนิดมีเกราะหนาเพื่อป้องกันตัว และบางตัวมีเขี้ยวขนาดใหญ่สำหรับการล่า พวกมันกลายเป็นตัวละครสำคัญในระบบนิเวศทั้งนักล่าและเหยื่อเลย รักษาสมดุลของโลกในยุคนั้นไว้อย่างลงตัว แต่ท่ามกลางความรุ่งเรืองนี้ ก็มีปริศนาที่รอการไขอยู่ค่ะ ว่าทำไม dinosaur ซึ่งดูเหมือนจะครองโลกได้อย่างไม่มีใครทัดเทียมจึงหายไปจากโลกอย่างกระทันหัน คำถามนี้ไม่ได้เป็นเพียงความสงสัยของนักวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังจุดประกายความสนใจในมนุษย์ทั่วโลกมานานหลายทศวรรษ และการค้นหาคำตอบก็ได้พาเราไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญที่เปลี่ยนมุมมองต่อประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล เมื่อประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อน โลกต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตไปตลอดกาล วัตถุจากห้วงอวกาศ อุกกาบาตขนาดมหึมาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า สิบ กิโลเมตร พุ่งเข้าสู่โลกด้วยความเร็วที่สูงกว่าความเร็วของกระสุนปืนหลายสิบเท่า ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกระสุนปืนยักษ์พุ่งมาด้วยความเร็วที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และไม่สามารถหยุดยั้งได้ด้วย จุดที่มันพุ่งชนคือบริเวณคาบสมุทรยูคาทานในเม็กซิโก ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงมีรอยแผลเป็นของโลกอยู่ นั่นก็คือหลุมอุกกาบาตชิกซูลุป หลุมนี้มีขนาดใหญ่มาก มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และลึกหลายกิโลเมตรถ้าเปรียบเทียบกับวันนี้นะคะ ขนาดของหลุมอาจจะใหญ่กว่ากรุงเทพทั้งเมืองรวมกัน และถ้าเราเดินอยู่ในนั้นโดยที่ไม่รู้มาก่อน เราก็อาจจะไม่รู้เลยว่า เรากำลังยืนอยู่บนรอยแผลขนาดยักษ์ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของโลกไป แรงชนที่เกิดขึ้นปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา เทียบเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์หลายพันล้านลูกในเวลาเดียวกัน ถ้าเปรียบง่ายๆนะคะ ก็เหมือนกับการจุดระเบิดอาวุธที่รุนแรงที่สุดของมนุษย์ทุกชิ้นบนโลกในครั้งเดียว แต่ก็ยังเบากว่าแรงชนนี้หลายเท่า หลักฐานที่ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงถูกพบได้ทั่วโลกเลย ไม่ได้จำกัดอยู่แค่หลุมชิกซูลูปนะคะ มีการค้นพบชั้นดินที่มีอิริเดียมสูงผิดปกติ ซึ่งอิริเดียมเป็นแร่หายากบนโลก แต่ว่าพบมากในอุกกาบาต ซึ่งบ่งบอกถึงแหล่งกำเนิดนอกโลกค่ะ พบช็อคควอตซ์ ควอตซ์ที่มีขนาดผิดปกติเนื่องจากแรงกระแทกมหาศาล ซึ่งตามธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากกระบวนการธรรมดาบนโลก พบเทคไทต์ เศษหินที่ถูกทำให้หลอมเหลวกลายเป็นของเหลว และแข็งตัวกลางอากาศจากความร้อนและแรงระเบิดมหาศาล และผลกระทบที่ตามมาก็รุนแรง รุนแรงอย่างที่แทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเตรียมตัวรับมือได้ มีสึนามิยักษ์สูงหลายร้อยเมตรก่อตัวขึ้นทันทีหลังการชน ซัดทำลายชายฝั่งทุกแห่งที่มันผ่าน เทียบกับสึนามิในยุคที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันนะคะ มันสูงกว่าหลายเท่า และมันสามารถทำลายล้างทั้งทวีปได้เลย มีไฟป่าขนาดมหึมาเกิดขึ้นทั่วโลก เศษหินที่ลุกไหม้ตกลงมาสู่พื้นดิน จุดไฟเผาพื้นที่ป่าอย่างไม่เลือกที่ เหมือนการทิ้งลูกไฟขนาดใหญ่ลงมาบนป่าพร้อมกันทั่วโลก และแน่นอนว่ามีฝุ่นและเขม่าวควันเกิดขึ้นจากแรงระเบิดและไฟป่าปกคลุมชั้นบรรยากาศ ปิดกั้นแสงอาทิตย์ ทำให้โลกทั้งใบเข้าสู่ภาวะเย็นเฉียบในเวลาไม่นาน เหมือนกับการเกิดฤดูหนาวนิวเคลียร์ที่ยาวนานหลายเดือนหรือหลายปีเลย เมื่อแสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงมายังพื้นโลกได้ พืชพันธุ์ก็ล้มตาย ระบบนิเวศทั้งหมดพังทลายลง และสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่เคยครองโลก ก็ไม่สามารถเอาตัวรอดจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้ค่ะ เหตุการณ์การชนของอุกกาบาตที่ชิกซูลูปจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุจากห้วงอวกาศ แต่มันคือการพลิกโฉมทั้งโลกในชั่วพริบตาเดียว และนี่ค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของ dinosaur และสิ่งมีชีวิตอีกนับไม่ถ้วนบนโลก หลังจากอุกกาบาตขนาดมหึมาพุ่งชนโลกด้วยความเร็วสูง โลกทั้งใบก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แรงกระแทกที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรงมาก อย่างที่บอกไปนะคะ เทียบได้กับการระเบิดของระเบิดนิวเคลียร์หลายพันล้านลูกรวมกัน พื้นดินทั่วโลกสั่นสะเทือนคล้ายกับเกิดแผ่นดินไหวระดับสูงสุดที่เกิดขึ้นพร้อมกันในทุกทวีป ไม่นานหลังจากการชน เถ้าถ่าน ฝุ่นและเศษซากที่พุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ก็แผ่กระจายปกคลุมโลก เหมือนกับการเกิดภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่หลายร้อยลูกในเวลาเดียวกัน ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเทาดำ ดวงอาทิตย์แทบไม่สามารถส่องแสงลงมาถึงพื้นดินได้อีก เมื่อแสงแดดถูกบดบัง พืชก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ พวกมันเหี่ยวเฉาและตายอย่างรวดเร็ว ลองนึกภาพนะคะ สวนขนาดใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยผ้าดำหนาทึบเป็นเดือนๆ ไม่มีแสง ไม่มีการเจริญเติบโต ไม่มีชีวิต เมื่อพืชตาย สัตว์กินพืชอย่างเช่น dinosaur กินพืชขนาดยักษ์ก็อดอาหารและล้มตายเป็นจำนวนมาก และไม่นานหลังจากนั้น สัตว์กินเนื้อที่ต้องพึ่งพาเหยื่อเหล่านี้ก็พากันอดตายตามมาค่ะ นอกจากนี้เถ้าฝุ่นและก๊าซที่ปล่อยออกมายังทำให้เกิดฝนกรด ตกลงมาทำลายพื้นดิน ทะเลสาบและมหาสมุทร น้ำที่เคยอุดมสมบูรณ์กลายเป็นพิษ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตทางทะเลลดลงอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ครั้งนี้รุนแรงขนาดที่ทำให้สิ่งมีชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกสูญพันธุ์ไป ไม่ใช่แค่ dinosaur เท่านั้นค่ะ แต่รวมไปถึงสัตว์ทะเลโบราณ แมลงบางชนิด และพืชอีกจำนวนมหาศาล ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ถ้าหากเปรียบเทียบกับอายุของโลกก็เป็นหายนะที่เกิดขึ้นในพริบตาเดียว และนั่นคือจุดจบของยุคสมัยที่ dinosaur เคยครองโลกมายาวนานกว่าร้อยล้านปี แต่เรื่องราวของโลกไม่ได้จบเพียงเท่านั้นค่ะ ท่ามกลางซากปรักหักพังของยุคเก่า ชีวิตค่อยๆเริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆ มีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างเช่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก นกบางชนิด และสัตว์น้ำบางกลุ่มสามารถเอาตัวรอด และค่อยๆขยายตัว พวกมันเริ่มเติมเต็มช่องว่างทางนิเวศที่ dinosaur และสัตว์โบราณทิ้งไว้ค่ะ และนั่นทำให้เกิดยุคใหม่ของโลก ยุคแห่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งต่อมาก็นำไปสู่การกำเนิดของสัตว์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน รวมถึงมนุษย์ด้วย เหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งนั้นจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่โศกนาฏกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่หล่อหลอมให้โลกทั้งใบมาเป็นแบบที่เราเห็นในวันนี้ แม้เหตุการณ์การสูญพันธุ์ของ dinosaur จะผ่านมาแล้วกว่า หกสิบหก ล้านปี แต่เรื่องราวของพวกมันยังไม่จบ ทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์ยังคงทำการค้นคว้าอย่างต่อเนื่องเพื่อไขความลับของวันโลกาวินาศครั้งนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น งานวิจัยใหม่ๆได้ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ามาช่วยด้วย อย่างเช่น การจำลองเหตุการณ์ด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อสร้างภาพว่าการชนของอุกกาบาตส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศ มหาสมุทร และสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้าง การขุดเจาะพื้นที่ใต้มหาสมุทรลงไปถึงโครงสร้างวงแหวนของหลุมจิกซุลุ เพื่อเก็บตัวอย่างของหินที่ถูกหลอมละลายจากแรงระเบิดในวันนั้น ตัวอย่างเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจ ไม่เพียงแค่แรงระเบิดนะคะ แต่ยังรวมถึงการฟื้นตัวของสิ่งมีชีวิตหลังวิกฤตนี้ด้วย ทุกการค้นพบใหม่ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเติมเต็มช่องว่างในประวัติศาสตร์โลก แต่ยังจุดประกายความตื่นตะลึงและความหลงใหลในหมู่มนุษย์ ว่าแม้ชีวิตจะเผชิญหายนะครั้งใหญ่ แต่มันก็ยังสามารถฟื้นกลับมาได้เสมอ เรื่องราวของ dinosaur จึงไม่ใช่แค่การสูญพันธุ์เท่านั้น แต่มันยังเป็นบทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับความเปราะบาง และความแข็งแกร่งของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ และในทุกๆคำถามที่เราตั้งขึ้น ทุกๆการสำรวจที่เราทำ เรากำลังเดินหน้าบนเส้นทางของการแสวงหาความรู้ การเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดของมนุษย์ค่ะ สำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดู และก็ติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ